สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามที่เคารพ ดิฉันพันตำรวจโทหญิงพรยุพาโนนตาไทย สารวัตรฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม และทีมงานประชาสัมพันธ์ของตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ได้รับมอบหมายจากพลตำรวจตรีก่อเกียรติวงศ์สุเมธผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ให้มาประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจ และเตือนภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2559 ค่ะ ในการเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ ตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามมีข้อแนะนำดังนี้ ก่อนออกจากบ้านควรตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านว่าถอดปลั๊กเรียบร้อยหรือยัง เพื่อป้องกันการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรและป้องกันอัคคีภัย ควรปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันการลักขโมย หากท่านต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหลายวัน ให้ติดต่อสถานีตำรวจภูธรใกล้บ้าน ขอร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ ซึ่งโครงการนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม 2558 จนถึงวันที่ 6 มกราคม 2559 ก่อนออกเดินทางให้ท่านตรวจสอบยานพาหนะ และศึกษาเส้นทางก่อนออกเดินทางนะคะ รวมถึงให้เตรียมร่างกายให้พร้อมด้วยค่ะ การเดินทางในขณะขับรถ ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเด็ดขาด หากในระหว่างขับรถท่านง่วง ท่านสามารถจอดรถพักได้ที่จุดบริการประชาชนของแต่ละพื้นที่ และในขณะขับรถห้ามท่านใช้โทรศัพท์โดยเด็ดขาด ในช่วงเทศกาลปีใหม่อาจจะมีการเฉลิมฉลอง ห้ามยิงปืนขึ้นฟ้าโดยเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายและเป็นการกระทำผิดกฎหมาย หากท่านประสบเหตุด่วนเหตุร้าย หรือต้องการความช่วยเหลือ ให้โทรแจ้ง 191 หรือแจ้งเจ้าหน้าที่ประจำจุดบริการประชาชนที่อยู่ใกล้ที่สุด เพื่อจะช่วยเหลือท่านได้อย่างทันท่วงทีค่ะ สุดท้ายนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระบารมีของพระบรมธาตุนาดูน พระกันทรวิชัย พระพุทธมิ่งเมือง พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสำเร็จความเจริญในปี 2559 นี้ ด้วยความปรารถนาดีจากตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ตำรวจมหาสารคาม รวดเร็วทันใจ พึ่งได้ทุกเวลา ขอบคุณค่ะ